สวัสดีครับ กินกับอั๋นวันละมื้อ เรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันนะ วันนี้มากินกับข้าวบ้านแม่ ก็คือ อสม. ปทุมนั่นเอง กับข้าวก็เป็นกับข้าวแบบบ้านๆ ง่ายๆ นะ อันนี้มีผัดหน่อไม้ไก่ แล้วก็มีอันนี้เป็นในส่วนของแกงเปรอะ แล้วก็เมนูอันนี้ โอ้โห เข้ามาใกล้ๆ เลย อันนี้เป็นผัดมอคโคลี่ใส่ปลาหมึก โอ้โห จัดชุดใหญ่ขนาดนี้ มา ใครที่ยังไม่ได้กินข้าว มากินไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ หิวกันหรือยัง หิวแล้ว ลุยครับผม ใส่ตรงลงท้อง คำโตๆ รอบหัวค่ำสำหรับวันนี้ ลุยครับผม แกงเปรอะ มา ใส่ตรงลงท้อง แกงเปรอะ คำโตๆ ลุย กินยั่วตากล้องหน่อย นี่ ผัดมอคโคลี่ใส่ไข่ปลาหมึกด้วย โอ้โห มา ใส่ตรงลงท้อง ผัดผักมอคโคลี่ คำโตๆ ลุยครับผม นี่ อันนี้เขาเรียกว่า รวมมิตร มา ใส่ตรงลงท้อง รวมมิตร คำโตๆ ลุยครับผม ตามด้วยข้าวเปล่า คำโตๆ อีกหนึ่งคำ ลุยครับผม ใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แต่ถ้าเห็นตอนเวลาตี 2 ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้หิวข้าวกันในช่วงของรอบดึกนะครับ ว่าแล้วก็ใส่ตรงลงท้องคำสุดท้าย ลุยกันครับผม